สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงแลงๆครับ หลังเลิกงานมาเบิ่งปลาในสระครับ อ่า ปลากระหูได้ครับว่าคนมา สงสัยสิได้กินอาหาร มาบ่ทันได้หว่านอาหารอยู่ครับพู้นขึ้นหัวรอแล้วครับปลา มาเช็คเบิ่งครับพี่น้องปลา มีเกือบทุกชนิดทุกสายพันธุ์ครับอยู่ในน้ำ เบิ่งว่าสิมีปลา หลายปานใด ช่วงนี้ก็ฝนตกครับเต็มสระ น้ำเต็มสระเลยครับ นี่ครับเบิ่งปลาครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆครับหลังเลิกงาน นี่ครับเบิ่งปลาครับ ครับ ดูนะครับ นะครับ ตอนแรกมาให้อาหารปลาครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้มีเป็นปลาร่วมครับปลานิ่นปลาตะเพียนปลายี่สกปลาใน ปลากระโห้ ปลาสวาย มีทุกปลามีทุกรูปแบบครับ ปลาไม่ต้องปล่อยดูครับปล่อยเทื่อเดียว ปล่อยเทื่อเดียวก็ออกแม่แพร่พันธุ์เบิดเต็มหนองสาเลยครับ ส่วนมากก็บ่ค่อยกินกระดอแหล้วครับปล่อยไว้แต่เบิ่ง โดนๆจั่งสิ เอาแหหว่านเช็คเบิ่งเทื่อหนึ่ง แต่ช่วงนี้ก็หว่านบ่ได้ครับน้ำท่วมหัว น้ำน้ำบ่ต่ำกว่าสองเมตรกว่าครับลงบ่ได้เลยช่วงนี้ นี่ครับวิถีชาวบ้านครับวิถีบ้านๆเกษตรบ้านๆครับ หลังจากเบิ่งแปลงมันสำปะหลังแล้วก็มาเบิ่งปลาครับ แลงๆ พู้นล่ะครับปลา เนี่ยครับใกล้ค่ำแล้วครับใกล้มืดแล้ว เช็คเบิ่งปลาครับ นี่ครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้อยๆครับ มีคนเบิ่งห้าคนสิบคนยี่สิบคนก็ดีใจแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ